หยุดก่อนให้เพื่อนยืมรถต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ หากคุณถือกรมธรรม์ประกันภัยประเภทหนึ่งอยู่ แล้วซื้อแบบระบุตัวคนขับ เพื่อได้ส่วนลดในการจ่ายค่าเบี้ยประกัน หากวันดีคืนดีเพื่อนมายืมรถ แม้ผู้เอาประกันภัยจะอนุญาตให้เพื่อนนำรถออกไปใช้ แต่บังเอิญวันนั้นเกิดฝนตกถนนลื่น เพื่อนขับไปเจออุบัติเหตุ หากคุณถือกรมธรรม์ประกันภัยแบบระบุตัวคนขับ เวลาเกิดเหตุชื่อคนขับไม่ตรงกับหน้าตารางกรมธรรม์ก่อนการเคลม ในหมวดของทรัพย์สินบุคคลภายนอก จะต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกก่อน 2,000 และในส่วนของรถเราก่อนการเคลมที่ อุบัติเหตุที่เกิดจากการชนหรือการคว่ำจะต้องจ่ายก่อน 6,000 บาทค่ะ ดังนั้นหากเราซื้อกรมธรรม์ประกันภัยประเภทหนึ่งไว้ เพื่อนมายืมรถ อย่างน้อยจะต้องวางเงินประกันไว้ก่อน 8,000 บาท ก่อนให้เพื่อนยืมนะคะ ประกันชั้นหนึ่งต้องให้นายหน้ามืออาชีพดูแลค่ะ ครูพี่อิมนิติศาสตร์บัณฑิตรามคำแหง ทีมอาจารย์แดง นายหน้ามืออาชีพค่ะ